คำเตือนก่อนใช้สมุนไพร ควรปรึกษาแพทย์หรือแผนไทย หรือท่านผู้รู้จริงเกี่ยวกับสมุนไพร
ครับผมสวัสดีครับผมเพื่อนเพื่อนพี่พี่ น้องๆทั้งหลาย นี่เสน่ห์ มาแล้วพาพี่พาน้องเข้าป่า มาเจอสมุนไพรของ สำรับของสตรีพี่น้อง บำรุงร่างกายของสตรีให้ของผู้หญิงหั่นล่ะพี่น้องเอ๋ย มาเจอกาวเครือขาว หายากยากพี่น้องเอ๋ยบังเอิญมาเจอพอดีพี่น้อง มันมีสรรพคุณหยังมันเป็นอะไรกาวเครือขาวตาเสน่ห์ที่พาพี่พาน้องมาเบิ่งนำกันพี่น้องว่ากาวเครือขาวมันเป็นอะไร เอาเบิ่งลำต้นมันซะก่อนนะพี่น้องเด้อผมสิเอาแล้วผมจะสิเล่า สรรพคุณปันพี่ปันน้องฟังที่หลังเด้อผมนี่คือ ลำต้นของกาวเครือขาวเด้อพี่น้องเด้อลำต้นของเพิ่นจะหายากจังหน่อยพี่น้องเอ้ย คันฟันออกมาเนี่ยมันบ่มีสีแดงพี่น้อง มันจะเป็นสีขาวเด้อพี่น้องเด้อเขาเรียกกาวเครือขาว สำหรับของผู้หญิงพี่น้องเอ้ย ผู้ชายห้ามกินเด้อพี่น้องเด้อเลยผมสิเล่าปันพี่ปันน้องฟังว่าห้ามกินเพ่อหยังผู้ชาย ผมสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งสะก่อนว่า ฟันไปแล้วมันบ่มีสีแดงออกมาคำแล้วมันก็เป็น กาวเครือขาวพี่น้อง สำหรับของสตรีเดี๋ยวผมสิขุดปันพี่ปันน้องเบิ่งว่ามันสิได้น้อยได้หลายเท่าใดเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งใบนำกันพี่น้องว่าใบเพิ่นเป็นจังได นี่แหละครับผมใบของกาวเครือขาวลักษณะแนวนี้แหละพี่น้อง คล้ายๆเดียวกับกาวเครือแดงพี่น้องใบของเพิ่นก็ได้พิแต่ว่าฟันออกมาแล้ว มันบ่มีสีแดงมันออกสีขาวอย่างของเพิ่นนะเขาเรียกกาวเครือขาวสำหรับของสตรีนะพี่น้องเด้อ นี่แหละพี่น้องสังเกตบางใบเพิ่นนะพี่น้อง ลำต้นของเพิ่น มันพอใหญ่ปานใดพี่น้องนี่ ลำต้นของเพิ่นนี่พี่น้องนี่ เขาเรียกกาวเครือขาวนี่ ลงมาเดี๋ยวผมจะขุดปันพี่ปันน้องเบิ่งเด้อว่ามันสิได้น้อยได้หลายเท่าใดพี่น้องเด้อ ว่าแล้วก็ขุดปันพี่น้อง สิได้ป่ะพี่น้อง บ่ได้พี่น้องเดี๋ยวตัดเอาเด้อพี่น้อง ที่เลือกพี่น้อง พี่น้อง เลือกพี่น้องเลย ต้นมันใหญ่พี่น้องบ่ได้พี่น้อง ได้พี่น้องเดี๋ยวผมจะตัดเอาจักหน่อยพี่น้องเลย แล้วเงามันจะเอาไว้เด้อพี่น้องเด้อ ตัดเอาไว้เกิดปีหน้าพี่น้องเลย พอนี่เด้อเจ้าที่เด้อ ตรงที่จะตัดเอา ได้แล้วพี่น้อง นี่พี่น้องเนี่ย เรียกกาวเครือขาว พวกมันบ่มีพี่น้องเอ้ยพวกมันเอาบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ มันเลิก ได้แต่ส่วนนี้พี่น้องเอ้ย ส่วนนี้ก็ใช้ได้พี่น้องเอ้ยส่วนลำส่วนไก่เงาของเพิ่นนี่ เป็นสมุนไพรได้คือกันพี่น้อง ส่วนเงาของเพิ่นเอาบ่ได้มันเลิก ครับผมนี่คือกาวขาวเด้อพี่น้องเด้อ กาวเครือขาว ฟันออกมาแล้วสีมันออกยางมันออกสีขาวๆเด้อพี่น้องเด้อสังเกตเบิ่งกาวเครือขาว ฟันออกมาแล้วจะเป็น ยางขาวๆเรียกกาวเครือขาวสำหรับของสตรีหรือของผู้หญิง แก้ตาฝ้าตาฟาง กินแล้วเพิ่ม ฮอร์โมนทางเพศของท่านผู้หญิง ห้ามกินท่านผู้ชาย ถ้าท่านผู้ชายไปกิน อันกาวเครือขาว มันฮอร์โมน เพศชายของท่านสิลดลง มันสิกลายเป็นฮอร์โมนของเพศหญิงเลยพี่น้องเด้อเพราะกาวเครือขาวเนี่ยมันสิไปกระตุ้นฮอร์โมนเพศอันผู้หญิงพี่น้องเออ ท่านชายอย่าไปลงกินนะพี่น้องเอ้ยถ้าท่านกินไปนานๆ ฮอร์โมนเพศชายท่านสิลดลงกลายเป็นฮอร์โมนเพศหญิงเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับท่านผู้หญิงโดยตรงนี่พี่น้องแก้ตาฝ้าตาฟาง เป็นยาอายุวัฒนะพร้อมพี่น้อง กาวเครือขาวนี่เป็นยาอายุวัฒนะ เพิ่มหน้าอกของท่านผู้หญิงพี่น้องเอ้ย ข้อควรห้าม หนุ่มสาว ห้ามรับประทานพี่น้องเอ้ย ข้อควรห้ามก็คืออย่างผมบอกกันแหละพี่น้องข้อควรห้าม ผู้หญิงยังบ่ทันได้มีบุตรหรือบ่ทันได้มีผัว ห้ามรับประทาน ให้สำหรับผู้หญิงมีลูกมีผัวแล้วกิน มันจะไปซอยเพิ่มหน้าอกซอยเพิ่มฮอร์โมนเพศหญิงให้ท่านกลับคืนมาร่างกายท่านจะได้แข็งแรงพี่น้อง นี่สำหรับของท่านหญิงได้พี่น้องเด้อ อย่าลงกินเด็ดขาดท่านชาย <laughs> ถ้าท่านกินต่อเนื่องไปจักอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์กินบ่อยๆ ฮอร์โมนเพศชายท่านจะกลายเป็นเพศหญิงท่านสิเอาอยู่บ่ <laughs> เอาคลิปนี้ก็ กินแล้วก็ขอให้ท่านอยู่ดีมีแฮง ให้ร่างกายแข็งแรง อุดมสมบูรณ์ อย่าให้เจ็บ อย่าให้ป่วย อย่าให้ไข้ ข้อควรห้าม กินน้อยเป็นยา กินหลายก็ให้โทษ ให้กินประมาณ 7 วันแล้วค่อยหยุด 3 วันค่อยกินใหม่นะ ห้ามกินติดต่อกันถึง 1 เดือน กาวเครือขาวนี่ เอาคลิปนี้ก็ขอจบครับผม ขอขอบคุณขอบคุณครับผม ขอบคุณครับผม บ๊ายบาย